สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกับครูอีกแล้วนะคะ เราเจอกันครั้งที่ 13 นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ของสายชั้นป .3 เช่นเดิมนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ เราเรียนเนื้อหามาถึงหน่วยสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเวลาของเราก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่เราจะไปทบทวนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เป็นการขยายความรู้ความเข้าใจนะคะ ให้เรามีมากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ ความเข้าใจนะคะ วันนี้เนื้อหานะคะจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับ ชมรับฟังครูกันนะคะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็อาจจะเป็น PowerPoint เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ขอขยายให้มันโตนิดนึงนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ ดังที่ครูชี้แจงไปนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็ขยายความรู้ความเข้าใจ ขยายความรู้ในที่นี้คือการเพิ่มนะคะ เสริมเข้าไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้มีความรู้รอบด้านนะคะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เป็นสาระหนึ่งนะคะ ที่น้องๆนะคะ เมื่อจบป .6 แล้วนะคะ ต้องสอบนะคะ ในวิชา O-NET นะคะ ทาง O-NET นะคะ แล้วก็ต้องสอบเข้ามัธยมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น การเสริมเพิ่มเติมนะคะทำให้เราแกร่งนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหากันนะคะ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดแน่นหน่อยนะคะ มีสาระแน่นหน่อยนะคะ ซึ่งตามตัวชี้วัดนะคะ ที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะ ก็คือครั้งที่ 11นะคะ ครั้งที่ 11 เป็นความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ เนื้อหาก็ตรงตามตัวชี้วัดนะคะ แต่ตัวนี้มันจะหนักขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับน้องๆนะคะครูอยากให้ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าคนไหนยัง ไม่ค่อยโอเคนะคะ น้องก็กลับไปที่คลิปที่ 11 ก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยคลิปที่ 12 นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ ในเรื่องนี้ทั้งหมดของครั้งที่ 13 นะคะ เราจะมาพูดถึงความสำคัญของดวงอาทิตย์นะคะ ในด้านทางลักษณะนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ก่อนว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ตรงนี้จะชี้ชัดเลยนะคะว่ามันเป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่นะคะ มีทรงกลมนะคะ มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดนะคะ อยู่ห่างประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร นี่ขนาด อยู่ใกล้แล้วนะคะ 150 ล้านกิโลเมตรนะคะ มีอายุราวประมาณ 4,600 ล้านปีนะคะ ลงท้ายด้วยหน่วยล้านปีนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.39 ล้านกิโลเมตรนะคะ ใหญ่กว่าโลกของเรามากถึง 109 เท่าเลยนะคะ แล้วก็มีมวล 330,000 เท่าของโลก มวลก็คือน้ำหนักนะคะ มากกว่าโลกอีก เยอะมากๆเลยนะคะ พลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ช่วยให้โลกของเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยเฉพาะพลังงานที่เราได้รับมาก็คือพลังงานความร้อนนะคะ แล้วก็พลังงานแสงสว่างนะคะ ซึ่งสิ่งที่มีชีวิตบนโลกนะคะ จะนำพลังงานนี้ไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูถึงความสำคัญนะคะ ที่เราไปใช้ประโยชน์นะคะ นี่เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ที่ยกมานะคะที่แล้วก็เคยนำเสนอนะคะ อันแรกนะคะก็เป็นชาวประมงใช่ไหมคะ พวกถนอมปลานะคะถนอมอาหารตักใช้พลังงานความร้อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อมาก็เป็นพลังงานแสงนะคะ ใช้ ผลิตไฟฟ้านะคะ แสงโซลาร์เซลล์หรือว่าเซลล์สุริยะนะคะ แล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ สร้างอาหารของพืชนะคะ สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ไอน้ำก็จะทำให้ระเหยขึ้นมาเป็นวัฏจักรน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ เราไปประโยชน์ทางด้านพลังงานความร้อนและพลังงานแสงเราแยกไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะพลังงานประโยชน์ทางด้านความร้อนและแสงนะคะ เขาบอกว่าดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะเพราะว่าดวงอาทิตย์นะคะให้ทั้งพลังงานความร้อนและแสง พลังงานความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ประโยชน์อย่างไร ก็คือเมื่อผ่านชั้นบรรยากาศโลกเข้ามานะคะ ก็ทำให้โลกของเราอบอุ่นนะคะ มีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะทำให้บริเวณต่างๆของโลกนะคะ มีอุณหภูมิแตกต่างกันด้วยนะคะ โดยถ้าบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ถ้ามีอุณหภูมิแตกต่างกันในช่วงเวลานั้นนะคะ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของอากาศนี่คือการเกิดลมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราเคยเรียนมาแล้วนะคะอุณหภูมิของดวงอาทิตย์ก็มีส่วนนะคะ ระหว่างทำให้พื้นที่2จุดนะคะ อยู่บริเวณใกล้กันนะคะ มีอุณหภูมิแตกต่างกันระหว่างร้อนกับเย็นนะคะ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของลมนะคะ นอกจากนี้ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ยังเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะ ก็คือการตากผ้าการตากผลผลิตทางการเกษตร การถนอมอาหาร การทำนาเกลือนะคะ ซึ่งทำให้แห้งด้วยพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ นี้เป็นประโยชน์ทางด้านพลังงานความร้อนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูถึงความสำคัญอีกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ มีประโยชน์ทำให้สิ่งมีชีวิตเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ รอบๆด้านนะคะ ช่วยในการ สร้างอาหารของพืชก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งผลพลอยได้ก็คือแก๊สออกซิเจน แล้วก็ไอน้ำใช่ไหมคะ นี้เป็นผลพลอยได้ที่สำคัญสำหรับมวลมนุษย์และก็สัตว์ทุกชนิดบนโลกเลยนะคะ ซึ่งจะส่งผลทางอ้อมต่อสิ่งมีชีวิตอื่นที่มากินพืชเป็นอาหารก็จะเจริญเติบโตนะคะ ได้พลังงานจากพืชนะคะ เพื่อในการดำรงชีวิตแล้วก็เจริญเติบโต ต่อมาเมื่อพืชตายยังมีความสำคัญอีกนะตายไปแล้วซากพืชซากสัตว์เหล่านี้นะคะ ก็จะย่อยสลายเป็นธาตุอาหาร ให้กับพืชแสงมีความสำคัญอย่างไร แสงซากพืชซากสัตว์เนี่ยจะทับถมนะคะเป็นเวลาหลายล้านปีนะคะแล้วก็แสงแดดเนี่ยแล้วก็ความร้อนใต้พิภพด้วยนะคะ มันจะทำให้เปลี่ยนแปลงสภาพนะคะเป็นถ่านหินแล้วก็เป็นน้ำมันดิบนะคะซึ่งเป็นแหล่งพลังงานนะคะที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์กันเยอะมากนะคะอีกทั้งเป็นพลังงานความร้อนนะคะแล้วก็พลังงานแสงดวงอาทิตย์ยังเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆได้นะคะอย่างเช่นพลังงานไฟฟ้านะคะ ประโยชน์เยอะมากนะคะทีนี้เรามาดูถึงความสำคัญต่อมนุษย์โดยตรงนะคะก็คือทำให้ปลาแห้งทำให้เราใช้ในการตากผ้าทำนาเกลือ การเกิดลมนะคะมนุษย์ก็นำพลังงานนี้มาใช้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อพืชประโยชน์ต่อพืชก็คือทำให้พืชนะคะสร้างอาหารได้นะคะคือสังเคราะห์แสงนะคะแล้วพืชก็สร้าง ธาตุอาหารจากการย่อยสลายนะคะพืชได้รับอาหารจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์นะคะซึ่งกระบวนการย่อยสลายตรงนี้ก็จะมีแสงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสัตว์นะคะสัตว์ก็คือทำให้พืชมีอาหารสัตว์มีพืช นะคะกินเป็นอาหารนะคะสัตว์ได้รับพลังงานจากพืชก็พืชทำหน้าที่สังเคราะห์แสงสร้างอาหารใช่ไหมก็คือเป็นแหล่งจุดหนึ่งของอาหารนะคะแล้วทั้งมนุษย์แล้วก็พืชและสัตว์นะคะคือได้รับจากพลังเขาเรียกประโยชน์โดยตรงมากเลยก็คือ แสงอาทิตย์นะคะมันจะก่อกำเนิดให้เกิดวัฏจักรของน้ำนะคะวัฏจักรของน้ำไม่ว่าจะทำให้แม่น้ำในจุดต่างๆในลำธารในทะเลนะคะหรือการสังเคราะห์แสงมันระเหยกลายเป็นไอแล้วก็ไปรวมตัวเป็นก้อนเมฆนะคะแล้วก็ควบแน่นกลายเป็นเมฆฝนแล้วก็กลายเป็นฝนตกลงมานะคะเกิดเป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ มาดูนะคะอิทธิพลนะคะของดวงอาทิตย์ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานะคะดวงอาทิตย์นะคะมีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตในการดำรงชีวิตเพราะเป็นแหล่งพลังงานความร้อนและพลังงานแสงนะคะสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรานะคะได้นำพลังงานดังกล่าวนะคะมาใช้ประโยชน์ดังนี้นะคะหนึ่งนะคะแรกก็คือให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะถ้าเราขาดความอบอุ่นเราก็จะหนาวตายนะคะ เราต้องมีการอาบแดดนะคะในสำหรับในพื้นที่ที่เขาอยู่ในหนาวจัดเขาก็ต้องออกมารับแสง จากดวงอาทิตย์นะคะช่วยในให้พืชนะคะสร้างอาหารโดยเฉพาะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงซึ่งผลพลอยได้ก็คือออกซิเจนแล้วก็ไอน้ำนะคะซึ่งเป็นความสำคัญมากเลยนะคะแล้วก็ให้แสงสว่างช่วยในการมองเห็นนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะคะช่วยกำหนดทิศทางในการเดินทางการขึ้นการตกนะคะไม่ว่าการขึ้นของดวงอาทิตย์ก็เป็นทิศตะวันออกใช่ไหมการตกก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะแล้วถ้าตอนเช้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกกางแขนออกแขนซ้ายก็จะเป็นทิศเหนือนะคะแขนขวาก็จะเป็นทิศใต้นะคะเฉพาะตอนเช้านะคะตอนเย็นนี่สลับกันนะคะสลับด้านเราหันทิศไปทางตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นแขนซ้ายกับแขนขวาแขนซ้ายทิศเหนือก็เป็นแขนขวาทิศเหนือนะคะเพราะเราหันไปทางทิศตะวันตกนะคะ ทีนี้ก็บอกว่านะคะช่วย เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่สำคัญ เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติก็คือพลังงานไฟฟ้านะคะ อย่างเช่นเราผลิตในรูปของโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะหรือว่าเซลล์สุริยะนะคะ แล้วก็บอกว่าทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆในโลกในขณะที่โลกกำลังหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ 365 หรือ 366 วันนะคะ 12 เดือนนะคะกว่าจะหมุนครบ 1 รอบนะคะ ซึ่งมันจะบางช่วงก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก แล้วฤดูกาลต่างๆบนโลกก็จะเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ วัฏจักรของน้ำเหมือนที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ทำให้สภาพภูมิอากาศของโลกแตกต่างกัน อย่างเช่นมีเขตร้อนนะคะ เขตอบอุ่น เขตหนาวนะคะ ขึ้นอยู่กับการโคจรนะคะ ว่าไปโดนส่วนไหนของโลกนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆบนโลกนะคะ ทั้งทางกายภาพแล้วก็ชีวภาพนะคะในกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดธาตุอาหารต่างๆ การสะสมธาตุนะคะ การเป็นพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูถึงความสำคัญนะคะที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์นะคะบนท้องฟ้านะคะ ความสำคัญตรงนี้ก็คือใช้บอกเวลานะคะ ก็บอกว่านะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นนะแสดงว่าเวลานั้นคือตอนเช้านะคะ จากภาพน้องจะเห็นว่าตอนนี้มันมีพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะโผล่ขึ้นมาจากเส้นขอบฟ้าที่ตรงภูเขานะคะ ซึ่งมันเป็นเวลา6 โมงเช้านะคะ ก็คือทำให้เรารู้ว่าทิศนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เป็นเวลา6 โมงเช้าด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ภาพตรงกลางนะคะดวงอาทิตย์ จะโคจรแบบโค้งๆนะคะ เป็นรูปแบบครึ่งวงกลมนะคะ อยู่ตรงกลางศีรษะเราเป๊ะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเวลาเที่ยง ซึ่งเป็นเวลา 12 นาฬิกานะคะ แล้วจะโคจรโค้งลงมาอีกนะคะ มาตกที่รับขอบฟ้านะคะ ที่หลังเขาตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ หรือว่า 18 นาฬิกานะคะ เป็นเวลาเย็นพระอาทิตย์ตกเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะตรงนี้ค่ะทำให้เกิดปรากฏการณ์ขึ้น แล้วก็การตกของพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็จากกลางวันเป็นกลางคืน เนื่องจากโลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเองนะคะโลกมี2กิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่ทุกวินาทีเลยนะคะ หมุนรอบตัวเองอันที่2ก็คือโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งระยะเวลาที่เขาหมุนรอบตัวเองตรงนี้ก็คือใช้เวลา1วันก็คือ24ชั่วโมงนะคะ จะเป็นกลางวัน12ชั่วโมง กลางคืน12ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ความสำคัญปรากฏการณ์ก็คือการเกิดกลางวันกลางคืน ซึ่งครูกล่าวมาบ้างแล้วนะคะ บอกว่า ด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็เป็นเวลากลางวันนะคะ ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ก็เป็นเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งจะเป็น ด้านที่ตรงกันข้ามนะคะ ด้านที่โลกหันออกห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยกลางวันและกลางคืนเกิดจากการหมุนรอบตัวเองนะคะการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ทีนี้ การที่โลกนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็จะเกิดเขาเรียกปรากฏการณ์เป็นฤดูกาลต่างๆนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือการที่ ขยายภาพครูตัวแล้วนะคะ การที่โลกของเรานะคะ ได้รับแสงสว่างจะเห็นว่านะคะ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวันนะคะ จะเป็นได้รับแสงสว่าง แล้วด้านที่หันออกห่างจากดวงอาทิตย์จะมืดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ ลักษณะแบบนี้ทำให้โลกของเรานะคะ มีการหมุนเป็นกลางวันกลางคืนผันเปลี่ยนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ส่วนที่สว่างก็จะเดี๋ยวจะกลายเป็นมืด ส่วนที่มืดเดี๋ยวก็จะสว่างนะคะ โลกของเรามีการเคลื่อนที่นะคะ แต่ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาไม่เคยเคลื่อนที่นะคะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนะคะ อยู่กับที่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญอันนี้ก็พูดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เป็นการเกิดฤดูกาลนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพาภาพขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าตำแหน่งพลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่ตกกระทบบนพื้นโลกนะคะ เปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะคะ แนวโคจรนะคะ เราจะมีเส้นโคจรนะคะ รอบดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณต่างๆ บนโลกของเรานะคะ จะมีช่วงเวลาแล้วก็มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน แล้วก็เกิดเป็นฤดูกาลนะคะประเทศไทยเราก็มีสามฤดูใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ อันนี้ประเทศสากลที่เขาแบ่งฤดูนะคะเขาจะแบ่งได้เป็น ตรงนี้4ฤดูใช่ไหมมี ฤดูหนาวนะคะฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลินะคะอันนี้เป็นที่ต่างประเทศเขาจะมีฤดูใบไม้ผลินะคะใบไม้ร่วงนะคะ ส่วนประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยก็จะมีฤดูหนาวนะคะฤดูร้อนและฤดูฝนนะคะ เนื่องจากโลกของเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะ ก็คือเส้นที่ตรงกับดวงพระอาทิตย์อะค่ะดวงอาทิตย์นะคะ ลักษณะการโคจรเห็นไหมคะโลกเนี่ยจะ หมุนนะคะ หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ พอโลกหมุนไปช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ช่วงมีนาเนี่ยก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็กลับมายัง ฤดูร้อนนะมิถุนายนนะคะแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงกันยานะคะแต่ลักษณะอันนี้แผ่นอันนี้การโคจรนะคะ โดยภาพรวมนะคะของโลกนะคะแต่ว่าพอดูประเทศไทยนะคะ ด้านที่ประเทศไทยหันเข้าสู่พระอาทิตย์นะคะเราจะเห็นว่าช่วงเดือนตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาจนถึงกลางเดือนมกราคมอะค่ะทางเหนือของเรานะคะก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ มันมีอิทธิพลลมมรสุมด้วยนะคะอย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะว่าทำให้ฤดูกาลของเราไม่เหมือนบ้านเพื่อนเขาใช่ไหมคะและต่อมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาช่วงนี้เลยนะคะเป็นฤดูร้อนนะคะ เป็นฤดูร้อนตอนนี้เราเข้าฤดูร้อนแล้วนะคะกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็จะถัดมาอีกนะคะเมื่อพ้นเมษาก็ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภานะ ก็จะเป็นมิถุนากรกฎาสิงหากันยานะคะ ประเทศไทยก็จะเป็นฤดูฝนนะคะฝนตกเยอะนะคะเพราะว่าเราเป็นเขตร้อนชื้นนะคะแล้วพอเดือนตุลาคมก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดู ช่วงนี้ก็จะอากาศดีหน่อยนะคะ ฝนตกน้อยหน่อยนะคะแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ สำหรับ เนื้อหาวันนี้นะคะก็มีอยู่แค่นี้นะคะเกี่ยวกับหน่วยที่7นะคะอันนี้เป็นการทบทวนแล้วก็ขยายความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับความสำคัญดวงอาทิตย์ไม่ว่าความสำคัญในด้านประโยชน์แล้วก็ปรากฏการณ์บนโลกของเราต่างๆนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะครูแป้นก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรักษาสุขภาพนะคะกินอาหารที่มีภูมิต้านทานเยอะๆนะคะ รักษาสุขภาพดีๆนะคะวันนี้ครูจบไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะ